ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของมาดามยู งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูงวดนี้ ชุดสี่ตัว แปด หนึ่ง ห้า เก้า วิ่งรูดหนึ่งกับเก้า เจาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด ชุดสามตัว หนึ่ง ห้า เก้า เลขกำลังวันลาวพัฒนาเม็ดเดียว สองเก้า ชุดสามตัว หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ